นักเรียนรุ่นสุดท้ายของโรงเรียนเหวยซินทุกคน พวกเธอพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับครูใหญ่
แต่ว่าครูใหญ่ยังไม่พร้อม
ไม่พร้อม
หลังจากแจกผลสอบนี้แล้ว ทุกคนก็ไม่ใช่นักเรียนของเหวยซินอีก ครูคงคิดถึงพวกเธอ ครูใหญ่พวกเราก็คิดถึงครูเหมือนกันแต่ครูแจกผลสอบก่อนได้ไหมครับ
นั่นสิ
ได้ครูรู้ว่าทุกคนตื่นเต้นกับผลสอบแต่จากนี้ไป ทุกคนจะไม่ใช่นักเรียนของโรงเรียนเหวยซินอีกครูก็จะไม่ใช่ครูใหญ่ของที่นี่ ฟังครูพูดสักหน่อยได้หรือเปล่า
อ๋อได้สิ
ตอนนี้ฮ่องกงมีโรงเรียนประจำไม่กี่ที่ ถ้าพวกเธอบอกคนอื่นว่าเธอเรียนจบจากโรงเรียนประจำอาจจะถูกคนอื่นดูถูกได้ ตอนแรกครูบอกกับพวกเธอว่าไม่เป็นไร พวกเธอไม่ได้แย่ขนาดนั้นต้องขอโทษด้วย ครูใหญ่โกหกพวกเธอทุกคน ที่จริงพวกเธอแย่มากจริงๆ
อ๋อจะชม
ตอนที่พวกเธอเข้ามาที่เหวยซิน แต่ละคนแปลกๆทั้งนั้นแย่ถึงแย่ที่สุดแต่ครูว่าครูไม่แคร์ว่าตอนที่พวกเธอมาเป็นยังไง สิ่งที่ครูแคร์คือตอนที่เธอออกไปจากโรงเรียนนี้เป็นยังไง DSE เป็นตัวกระตุ้นให้กับพวกเธอ ให้พวกเธอมีเป้าหมาย เพื่อพิสูจน์ว่าถึงจะหัวทองก็อ่านภาษาจีนได้ มีรอยสัก
เต็มๆเลย
ก็มีความรู้ทั่วไปได้ ที่จริงผลสอบ ไม่ใช่ทั้งหมดของพวกเธอ ชีวิตพวกเธอ ยังมีหนทางอีกยาวไกล แล้วพวกเธอจะรู้ว่า ผลสอบแผ่นนี้ ที่จริงก็เป็นแค่กระดาษใบหนึ่ง
ผู้ใหญ่ทำอะไรครับผู้ใหญ่ฉีกทำไมเนี่ยผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่
โอ้โห
ผู้ใหญ่ทำไมเนี่ยอะไรเนี่ย
กระดาษเปล่านี่เอากระดาษเปล่าเหรอ
เนี่ย
ผู้ใหญ่อะไรครับ
ทุกคนใจเย็นๆก่อนพวกนั้นไม่ใช่ผลสอบ
ตกใจหมดเลยครูเนี่ย ผลสอบมาแล้ว
ครับครู นักเรียนรุ่นสุดท้ายของโรงเรียนเหวยซินจากนี้จะเริ่มแจกผลสอบ จูเซียวเลอร์ ผลสอบเธอคงเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ ถึงจะเข้าไม่ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรครูใหญ่มีของขวัญให้เธอ นี่จำเบอร์โทรนี้เอาไว้เขาคือรุ่นพี่ที่เรียนจบไปแล้วเปิดร้านทำผมอยู่ ครูรู้ว่าเธออยากเป็นช่างทำผม โทรหาเขา เป็นช่างทำผมไม่ต้องใช้ผลสอบ ขอบคุณครับครูใหญ่ อูเฉียง
ครูใหญ่ครับผมพยายามแล้ว
ครูรู้ว่าเธอชอบพากย์เสียงตัวการ์ตูน คลาสนี้มันจะให้โอกาสเธอมากเลยครูคุยกับเขาไว้แล้วเธอไปหาเขาก็พอ
ขอบคุณครับครูใหญ่
วาวาเบบี้
ครับครูใหญ่ ว้าว
ดีใจด้วยเธอเข้ามหาวิทยาลัยได้
ขอบใจนะนี่ด้วย
ยินดีด้วย
นี่คือของขวัญแสดงความยินดี เธอต้องอ่านหนังสือคงต้องดื่มกาแฟข้ามคืน ตอนที่เข้ามหาวิทยาลัยและต้องอดนอน จำไว้ว่าไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว
ขอบคุณครับครูใหญ่
หลี่เวินเย่
ครับ
ก็ถือว่าไม่เลวนะ
ขอบคุณครับครูใหญ่
นี่ครูมีของให้เธอด้วย
สแตมป์เหรอ
ออกจากโรงเรียนไปเธอคงไปอยู่กับแม่ แม่เธอใกล้เกษียณแล้ว ครั้งหนึ่งครูเจอเขาเขาอยากได้หม้อหุงข้าวใบใหม่แต่ว่าหาซื้อไม่ได้ ครูก็เลยช่วยเขาสะสมสแตมป์ แต่ยังขาดอีก5 ดวงหวังว่าเขาจะแลกได้
ขอบคุณครับ
โรงเรียนจะปิดแล้ว หลังจากพวกเธอจากที่นี่ไปขอให้มีอนาคตที่ดี
ขอบคุณครับผู้ใหญ่
เยี่ยมมากเลยเพื่อน สู้นะ
永远谨记当天怎上学了，这里给我的好不会忘掉，这日要离开。